สำล้อสโมสรผมบริการดีบ่ครับไอ้ต้า <laughs> นุ่มบ่ <laughs> เป็นไงเนี่ยอืมเอาหยังบ่นี่เครื่องดื่มนี่
กูสิเอาคาเซเมโร่ยี่สิบหกล้านกับอีกสองแสนปอนด์ปล่อยให้กูได้บ่โค้ชแต๊ก <laughs> เออกูขอซะ
ระดับอาร์เตต้าจากไอ้ปืนใหญ่สิเอาอ่านักเตะไว้ชาล่าไปเฮ็ดหยังครับหน้าเกษมนี่เป็นเกมรับที่ดีที่สุดเท่าที่ผมมี
เออขายให้กูโลดกูอยากได้ไปสร้อยน้องๆมันไปเป็นโค้ชให้น้องๆมันแหม
นักเตะที่มีบุคลิกผู้นำขนาดนี้ผมสิปล่อยได้จังไดครับไอ้ต้าครับ
อืมมึงอยากได้จากล้านปอนด์มึงลองบอกกูมาดูกูมาจากลอนดอนแล้วต้องมาต่อสำล้อห้างๆของมึงนี่กูบอกได้ยอมง่ายๆได้กูต้องเอากลับกูต้องได้กลับ
ผมเข้าใจในความต้องการของไอ้ต้าครับแต่นี่คือเกษมวิโรจน์เด้อครับผมนักเตะระดับใดไอ้กะลู่มาให้ซ้ำนี่ได้ยังไงราคานะผมขอสามสิบล้านปอนด์ครับไอ้ต้าครับผมจัดมาให้ผมได้บ่
<laughs> มึงจะให้กูซื้อนักเตะอายุสามสิบสองปีในราคาสามสิบล้านปอนด์นี่มึงเป็นประสาทติ
ผมขอไอ้เพิ่มอีกแค่บ่กี่ล้านปอนด์ซ้ำนี่ก็สปอร์ตบ่ได้ติมันแพงโพด
กูจ่ายเต็มที่ได้แค่ยี่สิบหกล้านกับอีกสองแสนปอนด์
เจ้านี่นั่นเขี้ยวลากดินคือเก่าอยู่เนาะ
เออซื้อขายก็ต้องมีเล่ห์เหลี่ยมกันหน่อยจักหน่อยละ
ผมปล่อยราคานี่ไปลอนดอนผมได้อีหยังแน่ครับไอ้
เดี๋ยวไอ้สิจัดชุดใหญ่ไฟหน้าเต็มดวงให้เด้อ
อืมแล้วผมต้องเอาเมียไปนำบ่ครับนี่หรือจังไดครับไอ้
มึงเสียวไปนำหาแม่มึงหยังมึงก็ไปแต่มึงผู้เดียวฮะล่ะกูจะจัดให้
ถือว่าเป็นข้อเสนอที่น่าสนใจครับพี่ต้าครับ
ตามนี่โค้ชแท็กสองล้านหกแสนโอ้โบแมนสองยี่สิบหกล้านกับอีกสองแสนปอนด์
ข้อเสนอของไอ้ต้ามันน่าสนใจแต่ว่าผมไปผู้เดียวคือสิยากครับสามสิบล้านปอนด์คือเก่าครับราคานี่ครับ
โอ้ยกูหึงหวยเด้อเออซื้อก็ซื้อก็สนะ
แค่นี้มันก็จบแล้วครับไอ้
ชุดใหญ่ไฟหน้าเต็มดวงกูยกเลิกนะ
ขอคือเก่าบ่ได้บ่ไอ้สิหาเวลาไปดอก
บอกกูบอกให้ละอืมขายยากมึงเอาแค่นี้ละ
โอ้ครับครับไอ้ครับโชคดีเด้อเกษมเด้อเพราะว่าไอ้ต้าเรามีความมุ่งมั่นอยากได้โตไปซอยงานนี้หลี
เขาเสียคนมาแทนไอ้เกษมท่านบ่ล่ะโค้ช
บ่ฮักกันแล้วก็ปาทิมกันเนาะซุมเจ้าเออใจเย็นไอ้ต้าก็อยากเอาโตไปซอยงาน มันใส่เดี๋ยวเจอกันในสนามไปกันเลย
โอเค
คิดฮอดลูกพี่เทนหากูเด้ออยู่ใส่เนาะ เสียดายอยู่เด้เนาะหวึงเนาะ
ก็ว่าจังสั้นล่ะโค้ช
เออบ่เป็นหยังดอกเออให้ไปอยู่นำไอ้ต้าละ
เอ้าโค้ชแล้วแมวที่ไอ้เกษมเราเลี้ยงไว้หลายๆตัวจังไดล่ะเฮาบัดนี้
เอาก็วัดท่านตัวมิเกลอาร์เตต้าทุ่มสามสิบล้านปอนด์กระชากคาเซเมโลไปจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเรียบร้อยแล้วครับผม